างน้องวันนี้
ก็ดีใจมากครับ
ดีใจมากเกมมันเหมือนง่าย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 ไปเลยน้องง่ายหรือยากยังไง
ก็ไม่ง่ายไม่ยากครับ แต่ ไม่หนีเยอะครับตั้ง
ไม่หนีเยอะ
ตั้งแรกแบบตั้งสู้ครับ
โดยรวมนี่พอใจผลงานวันนี้ไหม
ก็พอใจระดับหนึ่งครับ
มีบ้างไหมที่เขาสร้างความกดดันให้เราช่วงยกไหนบ้างครับ
มีช่วง ยกสองครับ
อาวุธไหนครับน้อง
ช่วงต่อยหมัดครับหมัด
หมัดเขาก็โดนเรา
แล้ว ก็ฮุกขวาเตะซ้ายครับ
ก็สร้างความกดดันให้เราเลยแต่พอหมดยกสามนี่ราคามันวิ่งไปไกล
ใช่ ใช่ต่อยง่าย
เราก็ต่อยง่ายไปเลยปริยาย
ใช่
ผู้ชกมาเป็นไงบ้าง
ก็มาดีครับร่างกายพี่ก็ดีครับ
มาดี วันนี้ก็แจ้งเกิดได้แล้วนะกี่ไฟล์แล้วน้อง
แจ้งเกิด แพ้ครับ
ใช่กี่ไฟล์แล้วก่อนหน้านี้
ที่ ก่อนหน้านี้ก็
สองไฟล์ไหม
สองไฟต์ครับ
สองไฟล์ยอดธงกับ
กับ
อภิวัตร
ใช่ครับ
วันนี้มาแจ้งเกิดได้แล้ว
ครับ
เริ่มต้นปี66ได้ด้วยดี
ครับ
วางเป้าวางแผนยังไงบ้างครับ
ก็ เริ่มต้นปี66ก็จะทำผลงานให้ดียิ่งขึ้นไปครับ
ซุปเปอร์เล็กปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วน้อง
ปีนี้19ถ้าปี66ย่าง20ครับ
ย่าง20ก็อยู่ในวัยที่กำลังขับเคี่ยวกับ บนผืนผ้าใบเลย
ใช่ครับ
น้ำหนักที่ดีที่สุดของเราน้ำหนักไหนครับน้อง
ก็เป็นไปได้103ต่ำกว่านี้ก็ได้ 131 32 31 32ได้ครับ30อย่างเงี้ย
ต่ำกว่านี้ก็ได้ร้อยเท่าไหร่ 32ในอดีตที่ผ่านมา
ครับ
ยอดธง เรา เจอกันมากี่ครั้งนะยอดธงสองไหม
เจอ3ครับ
สามครั้งเป็นไงบ้างผล
แพ้หมดเลยครับ
แพ้หมดเลย
ครับ
เราอยากจะแก้มือล้างอายสักไฟไหมน้อง
ถ้าเป็นไปได้ก็130 31 32 ได้ครับ
130 31ได้อยู่
ครับ
ได้ แล้วแต่โปรโมเตอร์นะเหมาะสมกับใครเราก็ชกได้หมด
ครับ ครับ
อยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศที่ติดตามเราเชียร์เราวันนี้หน่อยน้อง
ก็ ขอบคุณที่ติดตามผมมาก็วันนี้ผมแจ้งเกิดแล้วผมจะทำผลงานให้ดีขึ้นไป
ซุปเปอร์เล็กเป็นคนจังหวัดไหนน้อง
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นพูดภาษาอีสาน
ก็
พูดถึงคนขอนแก่นหน่อย
ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจให้ผมนะครับวันนี้ผมแจ้งเกิดแล้วขอบคุณครับ
โอเคน้องยินดีด้วยสำหรับชัยชนะวันนี้ครับผม
ครับ